森もいやがる盆から先にゃ雪もちらつくし子もなくし盆が来たとて何うれしかろう。片びらはなし帯はなし。はよも生きたやこの最初越えて向こうに見えるは親のうち。向こうに見えるは親のうち。森もいやがる盆から先にゃ雪もちらつくし子もなくし。盆が来たとて何うれしかろう。片びらはなし。
ไฮ เรามากาแฟชิคมาก เอ้ยเป็นร้านเป็นร้านชามากกว่า เป็นร้านชาชิคชิค นี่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  เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหาร เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนโอ้โหบรรยากาศอย่างนี้เลย
ตัวนี้เป็นวาราบิ
มาดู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  มาดูมาดูก่อน อาหารน่ากินมากอย่างกับญี่ปุ่นเลย มี ดังโง แล้วก็มี ไดฟุกุไส้ถั่วแดง เนี่ย เนี่ยวาราบิโมจิที่เราเคยกินที่ญี่ปุ่น แล้วก็
อ้าวสั่ง
อันนี้น่าจะเป็นเค้กหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละแล้วก็ขนม
เอาไอ้ที่มันเป็นเอ่ออะไรนะ
ดูก่อนให้ดูก่อนโอ้โห
เป็นไม้ไม้อ่ะ
เป็นดังโง่ใช่ไหมครับ
เออดังโง
ครับรับอะไร
แล้วก็น่าจะเป็นชา
ชาเขียวเย็น
เขียวเย็นนะครับ
ใส่นมหนึ่ง
ได้ครับ
แล้วก็เอาไอ้ตัวยูสุ น้ำส้มยูสุน้ำผึ้ง
ครับ นี่ไง มาแล้วมาแล้วตอนนี้เรากำลังมาชา
อ๋อค่ะ
กำลังกินชากันตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้ว มีทั้งชา มีทั้งดังโงมีทั้งยูสุโอเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหน้าตาและความอร่อยมันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ การเยี่ยมบรรยากาศดีมากค่ะ
บรรยากาศดีไหมพี่วี
ดีมากค่ะ
พี่เจี๊ยบว่าไงบ้าง
โอเคเยี่ยม
เหมือน
ใช้ได้
มากเลย
ญี่ปุ่น
ไหม
ค่ะใช้ได้
เลย
หนูน้อยชอบไหมคะ
เลยค่ะ ชอบต้นไม้สีแดงอย่างเงี้ย
ชอบต้นไม้สีแดง บรรยากาศมีลำธารด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะใช่
ชิลๆวันสบายๆ
ชิวๆ
ใช่
Enjoy enjoy ตอนนี้อาหารเรามาแล้วดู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 หน้าตาอาหารก่อน
คนละคันเออเดี๋ยวเตรียมช้อนคนละอันลูก
สวยมากเลย
อ่ะเตรียมช้อนคนละอันลูก
หูยมัน
แพนแพน
อ่ะ
มันมันน่ากินมากๆเลยเนาะพี่บี
เดี๋ยวรอนะคะ
ใช่น่าทานมากเลยค่ะ
นะ น่าทานมากเรามีโมจิ อะไรนะของเธอเนี่ย ไม่รู้แต่อันนี้มันอร่อย แล้ว
อัน
แล้ว
ก็มี
นี้ไส้ไส้มันจะเป็นครีม
วาลาบิ
วาลาบิแล้วก็มีเอ่อสตรอเบอรี่
เยอะมาก
นะแล้วก็ทางนู้นก็เป็นไอติมของหลานๆเดี๋ยวจะให้หลานๆชิมไอติมดูก่อนที่ว่าหลานๆเอ่อไอติมเนี่ยรสชาติไอติมชาเขียวเป็นยังไงบ้าง
ทำหน้ายิ้มยิ้ม อ่า
อร่อยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวให้หลานชิม
ที่ตัดสิน
ตักที่ลูกตักดีๆตักตักตักเออ
ตักเลยเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกน้าหน่อยสิ
ไหนช้อนที่ลูกไหนช้อนที่กินจับช้อนใส่ปาก
รสชาติเป็นไงบ้าง
เลิศอ่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
เป็นไง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับอ่ะโอเค
เออ
อย่างนั้นเดี๋ยวนะขอชิมไอตัวนี้ก่อน นี่นี่นี่ขอขอเป็นดังโง่ก่อน ลองชิมดังโง่ มันต้องจิ้มนะ
อืมอร่อย
ต้องชิม
เฮ้ยมันดึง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 อ่ะ
ชิมไหมคะ
ว่ามันต้องกินกับถั่วแดงนะ
อร่อยอ่ะ
อย่ากินอย่างเดียวเพราะอย่างเดียวมันจะแบบมันไม่ค่ะ
อ่ะพี่ชิมอันนี้ให้
อืม
ได้ได้
อืม
ได้ได้ได้
มันกินที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ มันจะดึงดึงพี่บีเป็นไงบ้างวาลาบิ
อันนี้วาลาบินะคะ อืม
วาลาบิชาเขียว
มันต้องกินชาอันนี้เอา
อร่อย
<laughs> บอกไม่ถูกเนาะมันอร่อยเหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลยนะอ่ะพี่เจนไอ้นี่ที่เธอบอก
ช้อนวางให้พ่อกินนะ
คืออะไรอ่ะมัน
อะไรก็ไม่รู้แต่มันมีไส้
อืม
มันต้องมือนะมันต้องมือ
ก็นะคะพี่เจน
อืม
ต้องแต่ชาหอมมาก
ชาหอมจริง
enjoy ก่อนนะครับ enjoy ก่อนน
อืม
แต่มันต้องกินกับพวกเครื่องเคียง
ะ ชาหอมมาก
ชาหอ
เขาไง
อ๋อมันจะเป็น
มมากค่ะ
ถ้ากินชาเขียว
แป้งอ่ะ
อืม
อย่างเดียวมัน
อ๋อ
อืมอืมเป็นยังไงบ้างพี่เจน
จะจะอะไรนะ มันจะขม
อืม
อือฮะ
นมเนยถึงมาก
เอานมเนยถึงใช่ไหม
อร่อยอืมนมเนยถึงมาก
เชฟลอง เข้ม
อร่อย
ชาร้อนชาร้อน
แบ่งๆกันนะ
ทั้งก้อนเลยเหรอจ๊ะ
ทั้งก้อนเลยอ่ะ
พ่อแบ่งครึ่งก่อนเจ๊
อืมชาหอมมาก
แล้วแบ่งครึ่ง
ชาหอมมาก
ชาหอมมาก
เออหอมอร่อยมาก
หอมมากหอมมากหอมมากอร่อยอร่อยใครใครมาเชียงรายอย่าลืมร้านนี้
ชาหอมมาก
ต้องมานะคะ
ร้านอะไรนะพี่พี่พี่
อ่ามันมันอยู่ในคันนา
พี่บี
ลิลี่ลิลี่
รี คันนารีรีสอร์ทค่ะแต่ชื่อร้านชื่อร้านก็
เออ
ลิลี่ท
คือจะเป็นี
ทีเฮาส์
ไม่
ลิลิทีเฮาส์
RiRi Teahouse
อืม
แนะนำเลยแนะนำเลยบรรยากาศดีอร่อยด้วย
ต้องมาค่ะ
อันนี้ เซนชาชาคั่ว
ชาคั่ว
อร่อยเข้มข้น
โอเคเดี๋ยว enjoy กันนะครับ
อร่อยมาก
อืม